ทุกคนครับวันนี้เรามาอัปเดตน้องเต่าซูคาต้าอายุ 3 ปีกันนะครับ นี่เดี๋ยวเราลองมาดูขนาดของน้องกัน ตัวโตขึ้นแล้วนะ อุ๊ย โอ้ ดูขนาดเดียวอุ้มไม่ไหวแล้วนะครับเนี่ย เต่าซูคาต้า อายุประมาณ 3 ปีแล้วนะครับ นี่คือขนาดของเขาผมเทียบกับหน้าดู โอ้ มาแล้วมาแล้ว นี่อีกตัวหนึ่งนะครับน้องเต่าซูคาต้าอุ๊ย ตัวนี้ชอบโดนอีกตัวหนึ่งชนนะครับแล้วก็หงายท้องบ่อยๆเลยนะครับตัวเนี้ย ข้างหลังกระดองของน้องลายก็เลยบางส่วนหายไปบ้างนะครับนี่ โดนอีกตัวหนึ่งชนนะครับดุมาก นี่เต่าซูคาต้าทั้งสองตัว อายุ 3 ปีแล้วนะครับ นี่